สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับผมการทำวงล้อสุ่มใน PowerPoint นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิก 1 ครั้งนะครับ ให้เขาหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วคลิกอีก 1 ครั้งนะครับ ให้เขาหยุดนี่นะครับ ถ้าจะกลับมาเริ่มใหม่ก็คือกดปุ่มลูกศรถอยหลัง 2 ครั้งนะครับ มารีเซ็ตนะครับ แล้วก็กดเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะหรือคลิกเมาส์ก็ได้นะครับ แล้วก็รอไปนะฮะ เราคลิกตอนไหนก็ได้นะครับ เขาก็จะสุ่มออกมาเห็นไหมฮะ แต่ละครั้งก็จะสุ่มไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นการหมุนแบบอยู่ข้างในหรือว่าจะให้เป็นตัววงล้อด้านนอกเป็นตัวหมุนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะทำได้เหมือนกันนะฮะนี่ครับกดหยุดก็เห็นไหมฮะได้วงกลมนะครับ กดถอยหลัง 2 ครั้งรีเซ็ตนะครับ เดินหน้าใหม่นะครับ เดินหน้าใหม่ปุ๊บรอสักพักนึงเราก็อยากจะคลิกตอนไหนก็ได้ถ้าบอกว่าหยุดนะฮะก็จะกด1ครั้งแล้วก็หยุดเห็นไหมครับ กลายเป็นกระดิ่งนะครับแปลว่าแต่ครั้งก็เป็นการสุ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันดูนะครับผม เบื้องต้นนะครับ เราก็ถ้าจะสร้างนะครับ ตัว วงล้อข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็เอา ไอคอนหรือรูปภาพตัวเลขมาใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวฉากหลังนะฮะอาจจะ ผมลองแทรกไอคอนให้ดูแบบรวดเร็วนะครับผม ลองหยิบขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับสัก จริงๆเรามีกี่อันก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจำลองขึ้นมาว่า มีเป็น 8 ตัวนะครับ เราก็เอามาจัดเรียงวางไว้นะครับ ตามจุดที่เราต้องการใช่ไหมครับ อันนี้คือจะเป็นตัวเลขหรือเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ เป็นรูปภาพคนก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ นี่เป็นรูปแบบที่ 1 ก็คือ เป็นชุดอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กรุ๊ปไว้นะฮะ Ctrl G นะครับ ถัดมาฮะสำคัญคือตัวหมุนครับผมนะครับ อันนี้คือสมมติเอาแบบแรกตัวหมุนตรงกลางก่อนนะครับ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมนะฮะขึ้นมา 1 อันนะครับ ได้สามเหลี่ยม 1 อันนะฮะ เสร็จแล้วก็ อาจจะ เชื่อมด้วยตัววงกลมนะครับทีนี้ก่อนจะไปเชื่อมวงกลมครับ การที่ให้สามเหลี่ยมหมุนเป๊ะๆนี่ฮะก็คือให้อยู่กึ่งกลางของวงกลมนี้ใช่ไหมครับ สังเกตนะฮะก็คือกึ่งกลางนะฮะฐานนี้ครับ ให้เราสร้างครับผมเทคนิคตรงนี้ครับ สร้างสี่เหลี่ยมอันนึงให้พอดีกันนะฮะกับความสูงของสามเหลี่ยมนี้เลยนะครับ พอดีกัน ลากมาต่อข้างล่างนี้ครับ นะฮะให้ต่อพอดีนะครับ ให้กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะครับ สองอันนี้นะครับ เราก็จะจัดกลุ่มให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับผมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะ ส่วนกล่องสีด้านล่างเนี่ยก็คือทำเป็นแบบ ไม่มีสีฮะ no fill no outline นะครับ ก็คือเป็นแบบล่องหนนะเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมด้านบนนี้นะครับ เราจะ fill สีอะไรก็ได้นะฮะเข้าไป สมมติผม fill สีเหลืองเข้าไปนะฮะ สมมุติใส่ขอบสีขาวให้ชัดๆขึ้นมานะครับ ตัววงกลมข้างหลังนี้นะครับเราอยากได้ เป็นสีเข้มหน่อยใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับสีม่วงโอเคนะครับ แต่ว่าตรงนี้สามเหลี่ยมนี้จะมีเห็นไหมฮะตรงโปร่งใสหลอกอยู่นะครับแล้วเราก็อาจจะหา วงกลมอีกสักอันหนึ่งมา ทับตรงนี้ไว้นะครับจะได้ หลอกตาไว้นะฮะเป็นกึ่งกลางนี้ครับผมนะฮะบังไว้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ใส่เป็นสีอื่นๆได้นะครับผมว่าต้องการสีอะไรนะฮะ ม่วง สมมติเอาเป็นสีเหลืองเหมือนกันก็ได้ครับ นี่นะฮะ ทีนี้มาดูการทำแอนิเมชันครับผมก็คือคลิกตรงสามเหลี่ยมนี้ฮะที่จะหมุนนี่นะครับ สังเกตดีฮะไปที่แท็บเครื่องมือแอนิเมชันนะครับหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับ เรามาเปิดหน้าต่างแอนิเมชันนะครับขึ้นมา แล้วก็ add animation นะครับเลือกเป็นแบบ spin นะครับ นี่ครับทีนี้เทคนิคอยู่นี่ครับการตั้งค่าครับกดที่จุดเล็กๆตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็เลือกเป็นแบบ2รอบนะฮะ two spin นะครับไปที่ timing นะครับ จัดให้เหลือแค่ 0.75 นะครับผม แล้วก็ตรง repeat เนี่ยฮะจนกว่าจะคลิกอันถัดไปนี่คือสั่งให้มันหมุนต่อเนื่องกันจนกว่าเราจะคลิกนะครับด้วยความเร็วที่เร็วมากหน่อยคือ 0.75 นะครับต่อรอบนะฮะ 0.75 วินาทีต่อรอบนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับนี่คือการหมุนครั้งที่ 1 ของเขานะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปคือคำให้หยุดนะฮะก็คือการเพิ่มแอนิเมชันแบบ spin อีกอันหนึ่งนะครับเป็นแถวที่2นะฮะ แล้วเราก็มาตั้งค่าครับผม ตั้งค่าก็คล้ายๆกันนะฮะก็คือบอกว่าให้หมุนนะครับ to spin นะฮะ เราเซตตรงนี้ครับ smooth end เนี่ยฮะดึงไปให้สุดเลยนะครับผมดึงให้สุด timing นะครับเลือกเป็น 1.25 นะครับเมื่อกี้เรา 0.75 นะฮะก็เป็น 1.25 นะครับให้ช้าหน่อยนะครับแค่นี้เองครับเสร็จแล้วครับผมกดโอเคนะครับ เรามาทดลองดูได้เลยนะฮะนี่ฮะจะเห็นว่ามี 2 บรรทัดนะครับ อันนี้คือ spin ที่ 1 spin ที่ 2 add เข้ามานะครับเป็นการคลิกนะฮะ เดี๋ยวผมลองใส่สีพื้นหลังเพื่อให้สวยงามมากขึ้นนะครับ ปึ๊บโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับกดปึ๊บ ถ้าเราคลิก 1 ครั้งนะครับ ก็จะหมุนใช่ไหมฮะ คลิกครั้งถัดไปเขาก็จะหยุดนะครับ กดถอยหลัง 2 ครั้งนะครับเป็นการ reset นะครับลูกศรถอยหลังนะฮะแล้วก็กดลูกศรเดินหน้าทางขวานะครับก็จะหมุนใหม่ กดอีกทีนึงก็จะเป็นการสุ่มหยุดนะครับที่ตัวใหม่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตอนที่เรา กด cursor ตัวคีย์บอร์ดนะฮะหรือว่าคลิกเมาส์ก็ได้นะครับ เขาก็จะสุ่มนะฮะ อันนี้ไม่ออกมา <laughs> อันเดิมตลอดเดี๋ยวขออนุญาตลองสุ่มให้ดูว่าจริงๆมันออกมาเป็นเนี่ยฮะเป็นเครื่องบินก็ได้เห็นไหมครับผมเนี่ยแล้วแต่ว่าคือการสุ่มมันก็อาจจะมีซ้ำกันได้บ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับตอนที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยว่าเขาจะหยุดตรงไหนเห็นไหมฮะนี่ครับก็คือแต่ละครั้งก็จะมีการสุ่มออกมาไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้เป็นยังไงนะฮะนี่คือวิธีการทำแบบที่1นะครับแบบที่2ที่จะให้เป็นเรื่องของการที่ตัววงล้อเป็นตัวหมุนนะครับผมขออนุญาตใช้ Copy วงล้อนี้นะฮะ Ctrl C ไปเปิดอีกหน้าหนึ่งนะฮะ Ctrl V วางไว้เลยนะฮะที่วงล้อนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราใช้ตัวสามเหลี่ยมนะครับผม แทรกนะฮะ อาจจะเป็นลูกศรก็ได้หรือสามเหลี่ยมก็ได้นะครับผมเป็นลูกศรแล้วกันนะครับ ทาบเข้ามาอย่างนี้นะครับสมมติตัวนี้เป็นตัวลูกศรนะครับที่ เราจะเอามาใช้ว่า เป็นตัวชี้นะครับ อันนี้จะกลับกันก็คือเราจะใช้ตัววงกลมวงนี้เป็นตัวหมุนนะครับ ก็คือใช้การตั้งค่าแอนิเมชันที่ตัววงกลมวงใหญ่นะฮะไปที่แถบเครื่องมือแอนิเมชันนะครับ ทำเหมือนกันครับเพิ่มแอนิเมชัน spin ครั้งที่1นะครับ ตั้งค่านะฮะเป็นการหมุน to spin นะครับ timing เป็น 0.75 นะครับนี้แบบเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ repeat จนกว่า next click นะครับนี่คือการตั้งค่าครั้งที่1นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เลือกจุด75 แล้วก็ next click นะครับแล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วนะฮะทำให้หยุด add animation spin นะครับผม ตั้งค่านะครับ ทำเลือกเป็น to spin เหมือนกัน เลือก smooth end ให้ มาสุดทางขวาเลยนะครับ timing นะครับเลือกเป็น 1.75 1.25 โทษทีครับ 1.25 นะครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตกลง เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็ฉายให้ดูฮะ คลิกปุ๊บก็จะหมุนนะฮะ คลิกอีกทีก็หยุดนะครับผม ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมสำหรับเรื่องของการทำวงล้อสุ่มอย่างนี้เลยนะครับ